แล้วมันก็โง่ตามกันมาทุกวันเนี่ยมันก็หลงตามมันจะว่าโง่เดี๋ยวหลวงพ่อโดนด่ามันก็หลงตามกันทุกวันเนี่ยพระเจ้าไม่พูดว่าโง่มันหลง เออ ที่จริงแล้ว เขากินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกิน <coughs> ถ้าคนโลภอยู่เพื่อกิน กูยังไม่ได้กินโน่นกูยังไม่ได้กินนี่กูจะกินบ้านกินถนนกินกูกินหมดทั้งเมืองเนี่ย โอ้กูกินทั้งประเทศเลย คน คนโลภมันกินหมดนะ เห็นอะไรมันกินหมด เหล็กมันจะกินได้เลยน้ำมันมันกินได้เลย ใช่ไหมเสื้อผ้ามันกินได้หมดไอ้ <coughs> กูกินหมดงบประมาณกูกินหมดอ่ะ มันอยาก ไม่ได้หิว อยากกินได้หมด แต่ถ้าหิวก็แค่อิ่มเดียวหลวงปู่สวานสอนน้องท่าน เวลาอยากค่อยกินนะเออเวลาหิวค่อยกินนะเวลาอยากอยากกินนะ อาหารที่ส่งมาให้เนี่ย พิจารณาว่าถ้าหิวเรากินถ้าอยากห้ามกินเราก็นึก มันยังไงกันแน่นะอยากกับกินมันเหมือนกันจัง <laughs> อยากกับกินไม่เหมือนกันจังเราก็พิจารณา อ๋อ ไม่อยาก หิวกิน ถ้าอยากอมไว้นะ ถ้าอยากอมไว้ ถ้าอยากอมว่าเอาอม โหอมแล้วมีแต่น้ำลายงั้นเอาเคี้ยว เคี้ยวน้ำลายเข้าไป ถ้าอยากให้อม ถ้าหิวให้กิน ถ้าอยากให้ พิจารณาเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ว่ากินเข้าไปในกระเพาะเราก็เป็นอะไร ให้รู้ว่ากระเพาะเรานี่มีอะไร มีเสลดน้ำลายปนอ่านทุกคำกลืนปนกันเป็นไงให้ไปนึกถึงในกระเพาะมันเป็นยังไง ท่านสอนละเอียดไหม หิวให้กินอยากจะกินถ้าถ้าอยากก็อมไว้ โอ้ได้เรื่องเลยอยากอมมัน เราไม่ได้พอเรากินอย่างนี้ไปทุกวันทุกวัน โอ้คนนี้มันอยากกันจังอะเนาะ มันกินกันไม่หยุดเลยนะ กินกันจนท้องผุเลย กินกันจนท้องพังปากเปิกฟันเฟิน โอ้คนนี้กิน กินก็อยากต่างกันนะกินแค่อิ่มเดียว แต่อยากนี่กินได้ทั้งวันทั้งคืน กินหมดทั้งไร่ทั้งนากินได้ทั้งบ้านอยากนี่กินไม่เลือกหน้า